สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Bigbo What the Fuck ครับมาอยู่กันใน Volcanoids เช่นเคยนะครับผมโหตอนนี้เสียงดังจัดเลยทำไมเครื่องมันเสียงดังจัง <laughs> เดี๋ยวปิดอะไรที่ไม่ได้ใช้ก่อนไหมโอ้โหเสียงดังจัดเลยเดี๋ยวใน part ที่แล้วนะครับผมเราได้อัปเกรดในเรื่องของการ craft ใช่ไหมทุกคนเราก็จะมีเรื่องของการ craft แบบของดีๆอ่ะโมดูลแบบแจ่มๆนะครับซึ่งเดี๋ยวขอดูก่อนนะเราใช้ถ้าเราจะอัปเกรดเป็นstorage tier 2เนี่ยคือมันน่าจะ อัปเกรดได้เลยใช่ไหมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะคือแบบว่าเราต้องมาแงะอันเก่าออกแล้วก็ลงอันใหม่หรือเปล่าซึ่งเดี๋ยวผมจะลอง craft ดูนะครับเพราะมันเป็นของสีส้มเดี๋ยวมันน่าจะเฟี้ยวอยู่นะใช้ iron plate 4นะครับแล้วก็ iron tube แล้วก็ chest นะครับก็คือกล่องโง่ๆ1อันซึ่งตอนนี้เนี่ยเริ่มใช้เหล็กค่อนข้างเยอะแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็ต้อง craft เหล็กเฮ้ยเรามี iron plate iron tube ไหม iron tube เรามีอยู่ 3 อัน iron plate ละเนี่ย iron plate เราไม่มีเลยนะครับตอนนี้เรามีเหล็กอยู่นี่อะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมาถึงเปิดคลิปใช่ไหมทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วแหละว่าใน part ที่แล้วนะครับผมเราเรียกว่าจอดอยู่ระหว่างสงคราม ผมจะจัดมาเลยแล้วกัน มาอยู่ตรงนี้เองอยู่ใกล้ๆมือใกล้ตีนบอกเลยว่าเฟี้ยวแน่ๆเอาล่ะทุกคน มันไปไหนมันมีป้อมปืนไหมโอ้มีด้วยว่ะชิบหายต้องล่อมันออกไปอุ้ยมันมี4ป้อมเลย โอเคผมล่อมันออกมาก่อน พวกลูกสมุน นี่หัวแตกไม่ไงมาดิครับมาดิครับ มาดิครับโอเค ผมว่าต้องเข้าด้านหลังครับแล้วก็ไประเบิดผมมีระเบิดอยู่ มา มาใกล้ๆแล้วก็ยิงให้ปิ้นเลย โอเคขึ้นมา ขึ้นมาโอเคเป็นไงล่ะบอกเลยไอ้ มาดิครับมาดิครับผมยิงพังหมดเลยนะโอเคโอ้ป้อมปืนโอเคฝั่งนี้ไม่มีป้อมปืนงั้นเราพุ้ยลวงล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 งไอ้ โอเคงั้นเราไปฝั่งขวาดีกว่า headshot เข้าไปอุ๊ยมาใกล้ๆมาใกล้ๆอย่างนี้จุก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 แหมเป็นไงล่ะ เอาล่ะเฮ้ย โอเค ตรงนี้น่าจะเข้าได้แบบชิวๆนะ เก็บมา รู้สึกว่ามันจะเป็นเรียกว่าเครื่องอุ้ยเดี๋ยวอุ้ยแม่งยังมีอีกโอเคเราหลบหลังต้นไม้ก่อนมันมีป้อมปืน มาใกล้ๆดิครับ มาใกล้ๆดิครับโอ้ป้อมปืนอยู่ไหนวะโอ้โหอยู่ไกลเดี๋ยวผมจะไปพิงตรงนี้ก่อนไอ้โอ้โหจึ๊ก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 อ่ะโอ้โหเจ็บเริ่มเจ็บละเริ่มเจ็บละไอ้ดีดิโอเค อุ้ย มันเปิดประตูออกมาเอาละเราเข้าข้างในก่อนโอเคพอเข้าข้างในได้น่าจะชิวๆนี่อย่าให้มัน โอเคมา ข้างหลังมันน่าจะมีอีก2ตู้นะครับ นี่ไง อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ่ะลงมาดิอ่ะลงมาดิอ่ะลงมาดิครับลงมาดิมาไหมมันมาไหม มันไม่มาเราก็ยิงพังก่อนโอเคข้างบนอีก2ตัว โอ้โหไม่ใช่2ตัวแค่ยังเยอะเลยโอ้โหแป๊บนึงนะมันยิงประสานงานกันโอ้โหแป๊บนึงโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บเริ่มเจ็บแป๊บนึงขอปั๊มเลือดแป๊บนึงอย่าเพิ่งมานะใจเย็นพ่อหนุ่มเดี๋ยวก่อน ยังไงพวกแกได้สูญพันธุ์แน่ๆ อยู่ไหนวะโอ้โอุ้ยกี่ตัววะแน่น่าจะ3ตัวโอ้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  มีอีกไหม โอเคมันไม่ลงมานะครับเหมือนมันจะติดกัน อุ้ยแป๊บนึงมันยิงผมได้ผมอุ้ยเดี๋ยวมันยิงผมได้ผมยิงมันไม่ได้ชิบหายแล้วข้างบนมันก็ผลิตเรื่อยๆอย่างเงี้ย ยิงทะลุไปเลยมาดิครับ หมดยังเอ่ยต้องขึ้นไปบวกแล้วมั้ง มาดิครับ โอเค เรียบร้อยอ่ะพวกแกเสร็จฉันแล้วฉันทำลายแกนกลางโอ้ยแล้วผมลงไม่ได้เดี๋ยวทำไงเนี่ย ออกไปดิ โอ้โหเวน มึงไม่หายไปละเพื่อนโอ้ยไม่ออกไปโอ้โหเวนผมต้องทุบข้างบนออกเลยผมขอดูของมันก่อน มันมี gunpowder ใช่ไหมอ่ะเราเอาเหล็ก copper ไป นะครับผมแล้วก็กระสุนนะกระสุน shotgun อู้ระเบิด แค่20ลูกโอ้โหผมอิ่มหนำแล้วทีนี้นะครับ metal scrap มาด้วยเพราะตอนนี้เริ่มเข้าสู่ยุคเหล็กละเริ่มใช้เหล็กเยอะนะไป ผมจะทำลายทิ้งเลยแล้วกันเดี๋ยวนี้ อ่ะยิงเลยแล้วกันเรามีกระสุน200กว่านัดเดฟพังยังเอ่ย โอเค อุ้ยโอ้โหป้อมปืนชิบหายแล้วมันอยู่ข้างหน้าเราเลย ป้อมปืนจงพังไป แต่ไม่ต้องเสียลูกกระสุนปืนนะครับ <laughs> แม่งเอ้ยโอเคไอ้ป้อมปืนเนี่ยนับวันมันเริ่มเจ็บขึ้นทุกวันแล้วฮะข้างหลังมันจะมีอีกป้อมหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดโอเคตรงนี้เราก็ได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำลายมันให้หมดโอ้โหดูดิมันมีป้อมปืน4 3ป้อมนะโอเคไอ้พวกนี้เนี่ยมันช่างเหิมเกริมเอาของมา ทุบทิ้งให้หมดเลยเดี๋ยววันนี้เราต้องได้หัวขุดอันนี้นะครับผมเรียกว่ามันเป็น หัวหน้าใหญ่นะครับมันมีเรียกว่าสัญลักษณ์อะไรไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมทางซ้ายนะ โอเคปืนมันพังแล้วครับทีนี้ก็เหลือด้านหน้าแล้วก็จะมีปืนอีกหนึ่งอันตรงนี้ <laughs> ปุ้ม ปุ้มโอ้พัง ปุ้ม เรียบร้อยฮะ storage ของมันมีของเก็บไว้หมดแล้วเอ้ยมีกระสุนปืนนะกระสุนปืนมาเดี๋ยวผมต้องอัปเกรดกระสุนปืนด้วยอุ้ยเครื่องมันเงียบเลย <laughs> ผมทำโมดูลมันพังเครื่องมันเงียบเลยเฮ้ยข้างบนนั้น ได้ของอุ้ยมันมี storage tier 1เนี่ยคงไม่เอามาโอเคไม่มีอะไรแล้วดิน่าจะหมดแล้วนะครับ อ่ะฮะปาระเบิดไป เรามีระเบิดเยอะไปโอ้โหระเบิดหมดเลยนะครับทีนี้อ่ะละเหลือฝั่งนี้นะครับก็คือ ครั้งนี้เราก็ยิงเอาก็ได้ เรียกว่าเราชิวๆละ โอเค วันนี้เราค่อนข้างที่จะ รวดเร็วนะครับผมทำลายมันอย่างเร็ว <laughs> และสิ้นซากนะครับโมดูลมันน่าจะหมดไหมมันน่าจะเหลือโมดูลกลางนะครับผมว่าจริงเราก็ปาระเบิดได้นะ โอเคเรียบร้อยเว้ยเฮ้ยนะครับผมมันน่าจะพังหมดทุกหย่อมย่าแล้วนะ มันน่าจะไม่มีของเฮ้ยไอพวกนี้มีกล่องมีของไหมเนี่ยในกล่องไม่มีของนะครับเดี๋ยวผม loot ของมันก่อนแล้วกันจริงๆผมก็ loot ซะหมดแล้วแหละนะครับไม่เหลืออะไรในตู้เตอร์อะไรพวกนี้อุ้ยโอ้โหลืมอ่ะเรามีกล่องฟรีด้วยนะครับอุ้ยแป๊บนึงนะ stack ก่อนโอเคได้กล่องฟรีมาจะได้ไม่ต้องมา craft กล่องใหม่เพราะเราจะ craft storage tier 2ใช่ไหมอ่ะฮะโมดูลมันพังหมดแล้วอุ้ยยังเหลือข้างบนอีกโอเคปาแม่งเลย บุ้ม โอเคจงพังซะ จงพังซะ จงพังอุ้ยไม่พังทีอะ ชิบหายละพังยากแล้วมันเหลือเท่าไหร่เนี่ย9อ่ะยิงนัดหนึ่งน่าจะได้อยู่ โอเคไม่แตกอีก โอเคเรียบร้อยอ่ะฮะเดี๋ยวผมขอดูรอบๆก่อนครับว่ามันหมดโมดูลยังเอ่ยด้านบนไม่มีแล้วนะตรงนี้ก็น่าจะชิวๆอ่ะผมว่าเหลือด้านหน้าแล้วครับผมทีนี้เราก็ต้องทำลายด้านหน้าให้สิ้นซากไป เอาล่ะทุกคนถ้าเกิดสมมติว่ามีเสียงฝนเข้าเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะฝนตกที่บ้านผมพอดีเป๊ะเลยตอนผมอัดเนี่ยเอาล่ะเรียบร้อยยัง เหลือ9นะครับอีกลูกหนึ่งน่าจะชิว ได้ยัง โอ้ศูนย์แล้วนี่อ่าฮะ แล้วมันยังไม่ระเบิดเอ่ย เรียบร้อยอ่ะ เอาล่ะมันระเบิดแน่ๆรอบนี้ โอ้โห เอาแล้วเหลือแต่โครงกระดูกเหล็กนะจ๊ะ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะไปรับ quest ด้วยนะครับเพราะผมมี quest รับไอ้ของอันนี้ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวไปรับก่อนแป๊บนึงมันไม่น่าจะหนีไปไหนได้นะมันเหลือแต่โครงอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรากลับไปรับ quest แป๊บ <laughs> ถ้ามึงเหลือแต่โครงอย่างงี้แล้วมึงยังหนีนะโอเคผมก็ยอมแล้วอะ มันพังขนาดนี้มันน่าจะวิ่งหนีไปไหนไม่ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะดูดโมดูลมาให้หมดเลยนะครับนี่ บอกเลยว่าได้มาแบบเฟี้ยวๆ reinforce นี่เอาไม่หมด ตูดของมันอ่าฮะ โอ้ยยังเหลืออีกอันหนึ่งอะ <laughs> โอเคโอเคเอาให้หมดฮะไม่เหลือให้หมากินแน่นอน ไป เรียบร้อยครับเราพิชิตมันได้หลังจาก part ที่แล้วมันยังกระเพกหนีเราได้นะครับ part นี้เราก็เป็นเรียกว่า clock killer เต็มตัวแล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาไอ refinery module tier 2กันฮะซึ่งมันหาที่ไหนอะเดี๋ยวผมดู map ก่อนนะ map ตรงนี้ก็จะมี refinery village เก่านะครับ เฮ้ยนี่มีหัวขุดใหม่นะครับ enemy part นี้ต้องเป็น part บวกอย่างเดียวเลยเหรอถามจริงเฮ้ยแต่ถ้าเราไปตรงนี้แป๊บนึงนะตรงนี้คืออะไรเอ่ย Sulfur อ๋อ deposit spawn นะโอเค เอาล่ะเราจะไประเบิดอีกรอบนึงครับเรามีระเบิดไหมอะโอเคระเบิดไม่มีระเบิดต้องใช้อะไรเอ่ยนะครับขอดูแป๊บนึง ระเบิดต้องใช้เอ้ยผมอยากใช้ไอเนี้ย hand mortar ครับต้องใช้อะไร copper gun component นะหามาจากไหนอะน่าจะอยู่ในส่วนของ component นะ copper gun component เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ copper gun component เอานี่ไง copper gun component นะครับผมเอามาจาก copper ingot ใช่ไหม <laughs> โอเคผมว่ามันน่าจะสนุกดีถ้าเกิดเราใช้ไอ้ mortar นี้เนี่ยปืนแบบเฟี้ยวๆเดี๋ยวผม craft มานี้มันต้องใช้กี่อันเนี่ยแป๊บนึงนะ ขอต้องใช้ทั้งหมด4อันเอาละเรียบร้อย มาเดี๋ยวเราจะ craft ปืนเรียกว่าปืนอันใหม่ครับปืนใหญ่ไฟกระพริบเลยอ้าว craft ไม่ได้เหรอ ทำไมเรา craft ไม่ได้เอ่ย no activation module available นะครับ production อ๋อเราไม่มี production tier 2นะฮะโอเคงั้นไม่เป็นไรงั้นเราใช้อันเก่าก่อนก็คือระเบิดมือนี่แหละ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะครับพอครับระเบิดเสร็จเดี๋ยวเราจะไประเบิดอีกหนึ่งหัวขุดนะฮะก็อันนี้อาจจะไม่ต้องทำลายมันซะหมดก็ได้นะเดี๋ยวดูสภาพตรงนั้นก่อนนะครับว่าหัวขุดมันแจ่มไหมนะครับมันมีแบบว่าโมดูลอะไรให้เราปล้นหรือเปล่าถ้าเกิดสมมติว่ามันแจ่มเราก็จะจัดการให้หมดเลยแล้วกัน400 เมตรเดินตรงขึ้นมาทางนี้นะครับ โอ้มันอยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะมันอยู่หลังเขาเอ้ยเดี๋ยวมันอยู่ใต้ดินหรือเปล่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมเอากระสุน shotgun มา150นัดนะครับน่าจะพอโอ้ยเดี๋ยว เอามันหนีผมแม่ไปนู่นแล้วนะครับ700เมตร what the fuck what the fuck โอ้โหมันหนีผมไปเป็นกิโลเลยแหละ โอ้ผมจะต้องตามมันเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ไหวหรอกนะครับถ้าจะตามอย่างงี้ มันจะกลับมาโผล่ที่เดิมไหมเนี่ย มันกำลังเคลื่อนที่อยู่ด้วยนะครับ เอาไงของมันวะเดี๋ยวผมรอมันก่อนแล้วกันนะครับรอให้มันนิ่งก่อนตอนนี้มีเวลา10นาทีถ้าเราจะเดินไปเดินกลับในระยะเวลาที่แบบ1กิโลเกือบ1กิโลเนี่ยผมว่าไม่น่าจะไหว โอ้ยเดี๋ยวนี้ล่องอะไรเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวอู้ล่องลาวา what the fuck โอ้ what the fuck ชิบหายแล้วครับระบบตกมาที่ล่องอะไรเดี๋ยวโหล่องลาวาโอ้โห แย่แย่แย่ต้องรีบไปต้องรีบไป โอเคมันอยู่ตรงนั้นนะครับ200เมตรอึ๊บ โอ้โห รู้สึกว่าตรงนี้จะเดินผ่านไปได้ใช่หรือเปล่านะครับถ้าจะไปก็ต้องอ้อมขึ้นเขาว่าตรงนี้มันชันเกินไปนะ อาจจะต้องขับหัวขุดมุดใต้ตรงนี้ไปนะเพราะว่าเราเดินไปไม่ได้แน่โอ้โหแล้วมีเวลา9นาทีโอเคต้องรีบหน่อย เรียบร้อยเดี๋ยวทีนี้ผมต้องไปหามันว่ามันอยู่แถวๆไหนเฮ้ย เดี๋ยวนะผมเจอไอ้นั่นแล้วหัวขุดนะครับที่มันเป็นรูป research นะทุกคนเห็นไหม เอาล่ะนั่นมันคือเรียกว่าศัตรูเก่าผมเอาหายไปแล้วว่ะ โอ้เศร้าจัดนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ไอหัวขุดที่ผมจะต้องไปทำลายมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย ฮะแป๊บนึงนะ เราต้องเดินทางไปทางขวาซึ่งโอ้ยแป๊บนึงร้อนร้อนจัดจัด ไปไงเนี่ยอ๋อนี่ไปตรงนี้ได้อยู่ ค่อยๆกระดึ๊บไป แงบอย่าไปโดนมันเชียวนะ มังซ้ายก่อน อุ้ยเราเจอมันแล้วนะครับผมรู้สึกว่าตรงนี้มันจะมีเจ้าถิ่นอยู่ใช่ไหมเนี่ย โอ้โหชัดเจนโอ้โหวิ่งกันดุกดิกดุกดิกดุกดิกเลยมึงเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เราจะไปตรงไหนเราไปขึ้นตรงไหนได้บ้างเอ่ยแป๊บนึงนะขอดูแมปแป๊บนึง มาขึ้นตรงนี้น่าจะใกล้ที่สุดนะครับโอเคปะ หวังว่าน่าจะขึ้นได้นะฮะ แต่ว่าน่าจะทันอยู่นะครับถ้าเกิดสมมติว่าเรารีบเข้าไปแล้วรีบออกมานะฮะคือตอนนี้เนี่ยเราขาดแค่อันนี้อันเดียวนะครับเพราะเราได้ Production Tier 2 มาแล้ว เราต้องรีบไปหากัน เปิดประตู เอาล่ะ มาถึงชั้นดินตัวนี้สวยดีนะตรงไหนคือที่เราจะต้องไประเบิดมันคือ200เมตรตรงนั้นใช่ไหม โอเคโอ้มันที่เดิมเลยที่เราบวกกันใน part ที่แล้วนะครับข้างบนนู้นมีอีกนะครับผม โอเครู้สึกว่ามันคุ้นๆไหมนั่นน่ะ <laughs> เหมือนกับว่าอันที่เราเคยกระทืบมันไปนะแต่ไม่น่าจะใช่แหละมันน่าจะมีตัวอยู่แหละตรงนี้ อุ๊ย เจ็บแป๊บหนึ่ง ไอ้อึบพึบพับพึบพับพึบพับ โอ้โหเต็มเลยเต็มเลยพ่อเจ้าเอ๋ยโอ้โหแป๊บหนึ่ง เย็ดเคอะไรวะเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกแก โอ้เริ่มใช้กระสุนชุดใหญ่อุ้ยนี่อะไรอะ iron tube แหมเอามาอุ้ยมันใช้กระสุน mortar grenade ด้วยนะโอ้โหมันเริ่มแล้วผมรีบเข้าดีกว่ารีบหาของโอ้ยมันออกมาโอ้ยมันเพิ่มเลือดอยู่โอ้เพิ่มเลือดอยู่โอ้ย ทุบหน้าแม่งเลยนะครับอุ๊ยมันออกไปอีกตัวใส่บุตรก่อนใส่บุตรก่อนมา มาผมจะเข้าไปยังไงวะเนี่ยแป๊บนึงผมต้องระเบิดใช่ไหม ระเบิดมั้ง ระเบิดแบบหน้าด้านเอามา มาครับโอเคเข้าไงวะเนี่ยแงบโอเค โอเคได้อยู่อุ๊ยโอ้โห ต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาเลยต่อหน้าต่อตารีบตีรีบตีเอาละเรียบร้อยผมตีมันก่อนอย่าให้มันเกิดขึ้นมา อย่าผลิตขึ้นมา <laughs> ผมเกลียดมันโอ๊ยมันตาม อุ้ยโอเคหมดยังวะ น่าจะหมดแล้วครับโอเคออกทางหน้านี่กัน เอาละเหลือเวลาอีก3 นาทีเศษ อย่าผลิตออกมา ไอ้พวกหุ่นกระป๋องโง่ๆเอาล่ะทีนี้ผมจะรีบรู้และรีบไปสิ่งที่ผมต้องการก็คืออันนี้นะครับ Refinery Tier 2 จัดไปเราต้องการแค่อันเดียว เราไม่ต้องการเยอะนะครับ โอเคมาขี้เกียจแล้วต้องรีบหน่อยเพราะเวลาจำกัดนะครับอ่าฮะ เรียบร้อยนะครับผมอ่ะโดน้องโดน็อตอะไรมันมาโดยามาด้วยนะ เอามา Refinery Tier 2เรียบร้อยฮะ เอากระสุนมาแล้วก็ copper ingot เก็บมาซันเฟอร์กลับมาโอ้สั่นแล้วสั่นแล้วใจเย็นพ่อหนุ่มเอ้ย ใจเย็นนะเพื่อน รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเรารีบรู้แล้วรีบไปกันนะครับโอเคมันไม่มีของดีๆเลยเอ้ยเอาน็อตมาน็อตมาplace item into drill ship tab อ๋อโอเคเราต้องกลับไปที่บ้านนะครับแล้วก็เอาของแล้วน่าจะมี tier 2อยู่แล้ว1อันไหมโอเคเดี๋ยวผมจะรีบไปแล้วกันน่าจะปล่อยมันเซอร์ไว้อย่างเงี้ยแหละ มันไม่น่ามีของแล้วนะครับกระเป๋าตรงนี้ที่ซ่อมไม่ต้องเอาไปก็ได้บ้านเรามีเยอะแยะ เอาล่ะเราไปดีกว่านะครับเอ้ย1 นาทีชิบหายไปแล้วเฮ้ย1 นาที1 นาทีโอ้มันยิงผมปล่อยมันช่างมัน1 นาที Drill ship damage เหรอเฮ้ยมันมีคนมาบุกเหรอเดี๋ยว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 แล้วผมไม่ได้เปิดไอ้นี่ด้วยนะครับปืนยิงใช่ไหม เดี๋ยวก่อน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 ใครห้าวใครห้าวกับบ้านเรา ใครห้าวกับบ้านเรา โอ้ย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 ใครใครใคร ยิงปืนขู่ไปหนึ่งดอกยิงปืนขู่ไปหนึ่งดอกไอ้พวกเวงไปไหนเนี่ยโอ้โหมึงยิงบ้านกูทำไม อยู่ไหน โอเค เอาล่ะกูไม่สนใจเหลือ1 นาที1 นาทีกูไม่สนใจแล้วไปแล้วเจอกันไปแล้วเจอกัน <laughs> โชคดีไอ้พวกคล็อก แกจะต้องตายโดยลาวาระเบิด มันยังคงยิงเราไม่ได้ <laughs> ไปแล้วฮะผมลงใต้ดินก่อนแล้วกันจุดๆนี้นะฮะ โอ้มันงงไงว่าไปจากไหน <laughs> ไปแล้วไม่อยู่หรอกเดี๋ยวต้องไปซ่อมยานด้วยนะครับรู้สึกว่าลำเรือเราจะน่าจะโดนหนักหน่วงโดนยิงนานมากเลยเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ เหมือนจะมีการพัง แป๊บนึงนะครับ ผมสามารถซ่อมได้ไหมผมมีที่ซ่อมอยู่อ่ะ ซ่อมจากด้านในได้ปะ โอเคได้อยู่ ไอหัวขุดเนี่ยรู้สึกว่าต้องไปซ่อมด้านนอกใช่ไหม 90% นะฮะ ด้านหลังเมื่อกี้โดนยิงเยอะอยู่นี่ตัวลำเรือต้องไปซ่อมด้านนอก โอเคครับผมขึ้นตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอาล่ะ น่าจะพอใช้ได้อยู่นะ เดี๋ยวขึ้นไป craft ของก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวว่ากันอ๋อเพิ่มเลือดตัวเองก่อน เดี๋ยวต้องขึ้นไปซ่อมยานด้วยนะครับผมอัปเกรดปืนอีกอันหนึ่งดีไหมเพราะเรามีกระสุนเยอะมากฮะ What the fuck นี่คืออะไรเนี่ย อะไรกันคืออะไรพังอะทุกคน อันนี้มันคือน่าจะเป็นเครื่องเตาปฏิกรณ์เราแน่ๆเลยนะครับ มันพัง เอ้า โถงั้นผมเอาเตาปฏิกรณ์ไปไว้ข้างหลังดีกว่านะครับ แล้วก็ข้างหน้านี้เอาเป็นปืนกลอีกสักหนึ่งอันแล้วกัน นะผมว่าน่าจะชิวๆนะครับตรงนี้ เอาล่ะผมซ่อมได้ไหมเนี่ย หรือต้องเอาออกก่อนนะครับ โอเคผมอาจจะต้องซ่อมโอ้ยาวเลยไอ้พวกคอกนี้ มันทำเราเจ็บแสบ แป๊บหนึ่ง ผมขอใส่กำแพงก่อนใส่กำแพงไงวะเนี่ย ต้องเอาที่ซ่อมมาก่อนนะจ๊ะ ใช่ไหม โอเค แล้วก็ใส่ที่ยิงปืน อันนี้คืออะไรเอ่ยที่เราจะใส่ปืนนะ โอเค มาทีนี้แหละบอกเลยว่ามึงทำอะไรกูไม่ได้แล้ว <laughs> มีปืนสองฝั่ง แต่ว่าปืนเรายังเป็นเลเวล1อยู่นะครับ ก็อาจจะไม่ได้แบบว่าดีขนาดนั้นนะ ตอนนี้เครื่องปฏิกรณ์ของเราหายไปหนึ่งเดี๋ยวผมจะผลิตเครื่องปฏิกรณ์เลเวล2ได้ไหม อะไรที่มันเป็น iron เนี่ยครับค่อนข้างนานนะครับผม โอเค ใช้ได้อยู่ เราต้องทำการสร้างอะไรต่อครับ เป็นโมดูล Production Tier 2 ใช่ไหมอะ เรียบร้อยเราไปที่ในส่วนของResearch Station นะครับผมแล้วก็ไปสร้างในส่วนของ Production Tier 2 นะ Production Tier 2 ตรงนี้ฮะ ตอนนี้เรามีปืนด้านฝั่งตรงนี้ด้านหลังยังไม่มีปืนนะเดี๋ยวผมจะติด 4 มุมเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปติดประตูด้านหลังด้วยนะครับ เวลาจะเข้าก็จะได้ไม่ต้องอ้อมไปอ้อมมานะฮะ เผื่อไว้เผื่อว่ามันฉุกเฉินอะไรอย่างนี้ โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะสร้าง Production Tier 2 นะครับ ไปที่โมดูล prep แล้วก็นี่ใช่ไหมโอเค ทีนี้เราก็น่าจะสามารถ craft อะไรที่มันเป็น tier 2 ได้แล้วนะครับ โอ้โห นานจัดจัดผมว่าผมต้องเปิดเครื่อง craft ว่ะไม่งั้นมันนานเกินนะฮะไม่ไหว เดี๋ยวผมปิด research ก่อนเพราะเรายังไม่ได้ research นี่อ่ะปิดไปก่อนนะครับสับๆเปลี่ยนกันใช้ก่อนเลยกัน อ่ะมันจะได้เร็วขึ้นนิดนึงนะฮะเดี๋ยวดูบรรยากาศด้านนอกก่อนนะครับเป็นไง โอเค รู้สึกว่าจะซ่อมหมดแล้ว 100%หมดแล้วนะฮะ ด้านนี้ มีการยิงกันเกิดขึ้นน่าจะ 100%แล้วนะครับ 100% 100%โอ้ สบาย เรียบร้อย อ่ะ ดูเหมือนว่าเราจะได้แล้วไหมเป็น Production Tier 2 นะครับตรงนี้ อ่าฮะ ใช่ไหม เรียบร้อยฮะ Pick up Production Tier 2 มาแฟบแล้วก็เอาไปใส่นะครับ เราต้องเอา เอาตรงไหนออกดี ด้านหลังเนาะ ด้านหลัง ด้านหลัง Production Tier 2 แล้วเราต้องเอา Tier 1 ออกไหมแล้วเราถึงจะ craft Tier 2 ได้ฮะ ผมว่าควรจะต้องออกว่ะ คือมันเอาไว้ 2 อัน ผมว่ามันก็แปลกๆนะ เดี๋ยวผมจะเอาออกสักหนึ่งอันปิดงานก่อน แงะออกงึบโอเคมา เอา tier 2ใส่ได้ไหมอะมันแดงๆโอ้โหมันใหญ่ <laughs> โอ้โหมันเลอะเลย ดูบัลเลอร์เลยนะครับผมใส่บนหลังคาก็ไม่ได้ด้วยนะครับถ้าเราออก2อันเลย แล้วเอาใส่อันใหญ่ไป โอเคแล้วแป๊บนึงนะแล้ว production tier 1ยังคง craft ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอดูก่อนน่าจะ craft ควบคู่กันได้นะครับโอเค งั้นแสดงว่าอันเก่า2อันนี้คงไม่ได้ใช้แล้วนะครับอาจจะต้องเอาไปย่อยอะไรอย่างงี้มันย่อยได้ไหม เอาล่ะเดี๋ยวผมสิ่งที่ผมจะทำการอัปเกรดอย่างแรกเลยตอนนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของที่เก็บนะ เฮ้ยแป๊บนึงนะโครงไอในส่วนของตัวลำยานเราดีเรา craft ได้แล้วนี่โอเค อันนี้เป็น tier 3แล้วไม่ใช่3ขีดนะครับผมเป็นโอ้โห track level 3นะครับอู้แจมแจมแป๊บนึงนะ ขอดูก่อนเราจะอัปเกรดอันนี้ได้ไหม craft ได้ไหมต้องการ iron plate 4อันนะครับมา ไว้ข้างล่าง1อันก็คืออันใหญ่นะครับอีก2อันเดี๋ยวจะไว้ข้างบนแล้วกัน น่าจะได้มั้งนะครับเดี๋ยวผมขอเคลียร์ของมาก่อนแล้วกันนะตรงนี้ เรียบร้อยนะครับอ้าวใช้ไงวะเนี่ยผมต้องแงะอันนี้ออกใช่ไหม แบบเด็ก <laughs> มันทับที่กันตรงนี้ได้ปะวะ ได้อยู่นะครับไม่ถือว่าเดินติดอะไรมากมายโอเคที่เก็บของเรา storage ถือว่าเยอะอยู่ทีนี้ก็อ่ะยัดเข้าไปที่เดิมนะครับ ทีนี้ก็น่าจะพอนะครับเป็น168นะครับผม ไม่รู้ว่ากินพลังงานเท่ากันหรือเปล่านะครับ ก็ขออนุญาตเอากลับคืนสู่ที่เดิมนะฮะเอาละเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับโอเคถือว่าดูดีขึ้นนะฮะส่วนด้านนอกก็ นี่ครับปืนของเราก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวทีนี้เนี่ยฝั่งนี้เนี่ยมันก็เป็นเรียกว่าเรามีปืนอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นจุดบอดใช่ไหม เฮ้ยเดี๋ยวปืนผมหายไปไหนอะอ๋อผมไม่ได้เปิดนี่หว่าโอเคเปิดมา ลืมนะครับ โอเคทุกคนก็เดี๋ยว part นี้ผมขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเกม volcanoids นะครับวันนี้ก็ได้อัปเกรด เรียกว่าหัวขุดของเราขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ ให้มันเจ๋งๆขึ้นไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ bye